สวัสดีค่ะ มาพ้อกันวันศุกร์ที่ 8 เดือนธันวา มื้อนี้บ่ได้ไปเรียน ครูเขาไปแค่ครึ่งมื้อกัน เพราะว่ามันจะปิดไอ้วันคริสต์มาสอาทิตย์ ประมาณ 2 อาทิตย์ อันนี้ก็เลยสาวโคราชขี้คร้านไป ก็เลยอยู่บ้าน แต่ว่าลูกชายจะมากินข้าวนำประมาณบ่าย 4 บ่าย 4 โมงแลงนี่ล่ะ เดี๋ยวจะออกไปซื้อผัก เดี๋ยวก็อันใดก็จะเข้ามาคุยต่อ เดี๋ยวสาวโคราชไปหาซื้อผักซื้อหยังก่อน เข้ามาทักทายค่ะ ค่ะ กำลังทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปิ้งย่างนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก มีกระเทียม พริก แล้วก็ซอสพริก <coughs> ซอสพริกสาวโคราชใช้ยี่ห้อนี้ล่ะ เพราะว่ามันอ่านบ่ออก ไปร้านเอเชีย เลยเอา ส่วนมากทำตลอดก็ใช้ยี่ห้อนี้ ซอสพริก แล้วก็มีน้ำกระเทียมดอง กับหั่นกระเทียมดองไปนิดหน่อย น้ำกะเอา เพราะว่าสาวโคราชเฮ็ดอาหารบ่ค่อยเน้นปริมาณ เอาความรู้สึกทำอาหาร ก็หน้าตามันก็ได้ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวคนจักหน่อย พอคนจักหน่อยก็จะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละ เราจะเตรียมโต๊ะไว้รอลูกชายทำน้ำซุปกิน สวัสดีค่ะ เข้ามาคุยกันวันที่ 20 ธันวา รอลูกชายมากินข้าวเที่ยงนำ วันศุกร์ วันศุกร์นางก็มากิน มากินทำปิ้งหมูปิ้งหมูกระทะกัน ถ่ายคลิปไว้แต่ยังบ่ได้เอาลง เดี๋ยวก็มารวมๆ กันกับอันนี้ล่ะ เพราะว่าเบื่อจักได้เฮ็ดหยัง วนกิน วันจันทร์ที่แล้วก็ไปกินบ้านลูกชาย เพราะว่ามันเป็นวันในเทศกาลคริสต์มาสของเขา เขาจะเริ่มแต่อาทิตย์นี้ล่ะ อาทิตย์นี้ แต่ว่าลูกชายคนใหญ่เขาเชิญไปกินข้าว เดี๋ยวบ้านแม่ย่าไหนก็ บ้านเจ้าของลูกชายสองคนแฝดเขาอยู่ใกล้ๆ นี่ เขามากินกับพ่อวันศุกร์ที่แล้ว ก็เลยทำปิ้งย่างกันที่ถ่ายคลิปไว้ตั้งอาทิตย์ในวันศุกร์ เอามารวมกัน นี่ล่ะ ก็บ่รู้จะเข้ามาคุยหยัง เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วมันก็บ่ ก็อยากมีคนเข้ามาเบิ่งแหน่ อยากมีคนกดติดตามแหน่ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าก็ทำไปแก้เหงา เพราะว่าสาวโคราชบ่มีงาน ตอนนี้ได้แต่เรียน ก็เลยอยากมีรายได้แหน่หั้นล่ะ ก็เลยเข้ามา แต่บ่เป็นหยังดอก ถ้าว่าเข้ามาเบิ่งสาวโคราชก็ดีใจแล้ว ตอนนี้ก็ลูกชายบ้านนี้เพิ่นบ่ค่อยให้ถ่ายเอาลงสื่อเท่าใด เพราะว่าเขามีการงานที่ เขาเป็นคนบ่มักออกสื่อ นั่นล่ะ มันแล้วแต่ เราก็ต้องให้รีสเปกเขา โตเขานำ แต่ว่าถ่ายรูปกับสามงสามีลาวบ่ว่าดอก แต่ว่าถ่ายวิดีโอหรือว่าลงแบบสื่อ ทางครอบครัวเพิ่นบ่ค่อยให้เอาลงเท่าใด ก็ต้องให้เกียรติเขาจั่งซี้นะ มื้อนี้ลูกชายแฝดอีกคนหนึ่งเขาป่วย ป่วยก็เลย นางก็เลยได้หยุด เกี่ยวกับโรคหัวใจนางนี่แหละ เพราะว่านางเจ็บหัวใจ แต่ว่านางติด คนแฝดคนนี้อีติดทางพ่อแน่มา แต่ว่าตอนนั้นที่ว่าสาวโคราชย้ายมาจากสวีเดนมาอยู่กับสามีก็อยู่นำเขาเป็นปี ถึงได้ย้ายมา ตอนแรกว่าสิซื้อบ้าน แล้วทีนี้มันยังบ่พร้อมที่จะซื้อบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งสาวไปเบิ่งมาสามหลัง สาวโคราชบ่เอา เพราะว่ามันอยู่ไกล คิดถึงตัวเจ้าของว่าบ่มีใบขับขี่ แล้วเจ้าของบ่มีงาน ยังบ่มีอิหยังเลย อีไปเข้าออกจั่งใด แล้วอีไปหาซื้อหาแบบใด อีไปซ่อยเหลือตัวเองจั่งใด ค่ะว่าสามีเขาทำงาน เขาจะมาขี่รถรับส่งเรา มันเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าที่ว่าไปเบิ่งบ้านมันอยู่ไกลจากโตจังหวัด โตในเมืองหลาย ก็เลยสาวโคราชตัดสินใจบ่ไป ขอให้เจ้าของมีงาน รู้แหล่งทำงาน หรือว่ามีหยังก่อน ตอนนั้นยังบ่ได้เรียน ยังบ่ได้คิดได้เรียนอิหยัง ตอนนั้นมาอยู่คืออยู่บ่ได้ออกไปไสนะเป็นปี อยู่แต่ในบ้าน เพราะว่าเป็นคนที่ว่าอยู่สวีเดนด้วยกัน มันแล้วแต่ความมักของคน บางคนเขามักออกไปเบิ่งนู่นเบิ่งนี่ เพราะเรียนรู้ จะรู้เส้นรู้ทาง แต่ว่าสาวโคราชมาอยู่สวีเดน ก็ไอ้สามีคนเก่านั่นก็อีเป็นคนงี่เง่าแน่ ไปไสมาไหนคนเดียวบ่ได้ นางไปส่งหมด อิหยังหมด คือแบบเป็นคนระแวงอะนะ แต่ว่าสามีคนนี้ลาวบ่ได้ระแวง ธรรมดาคนงาน เว้าเรื่องสามีหลายคนเนาะ อันนี้ไอ้มาอยู่สวีเดนก็บ่อยู่โดนก็ได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็ไปกลับหม่องเฮ็ด ฮู้แต่ว่าหม่องไปโรงเรียน ไปโรงเรียนบ่โดนก็ได้เฮ็ดงาน เฮ็ดก็ได้งานประจำ ก็ฮู้แต่ว่านั่งรถเมล์สายเดียวไปหม่องเฮ็ดงานแล้วก็ไปกลับแค่นั้น หม่องอยู่สวีเดนก็บ่ได้ วันหยุดก็หยุดแค่มื้อเดียวก็จะไปซื้อ ไปร้านไทยร้านแขก ซื้อผักซื้อหยังมาตุนไว้ทำกินของเจ้าของ มาอยู่นี่คือกัน มาอยู่นี่กับสามีบอกให้ออกไปอยู่ ลาวบ่ได้กีดกัน แต่ว่าลูกชาย ตอนนั้นลูกชายแฝดอยู่นำ ก็บ่ได้ออกไปไส เป็นคนที่ว่าบ่ซอกแซกเป็น ซอกแซกเป็นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่เป็นคนแบบอยากออก จะอยากอยู่แต่บ้าน อันนี้ พอดีมา ตอนนั้นคือตกลงไว้ว่าย้ายจากออกงานมา สามีจะเบิ่งบ้านรอ นี่มันเบิ่งบ่ได้ เราก็ต้องมาเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันก็มักอยู่ แต่ว่ามันอยู่ไกลตัวเมือง เฮาก็เลยตัดสินใจบ่เอา บ่เอาก็เลยบอก นิ่มก็อยู่นำกับลูกชาย ลูกชายเขาดี ลูกชายนางดีทุกคน แต่ว่าเฮาเป็นผู้หญิง เฮาก็เฮ็ดหยังบ่สะดวก จะอาบน้ำ จะไปนั่งเล่นโซฟา ตอนลูกผัวเฮ็ดงาน ลูกชายเลิกงานมา เขาก็นั่งเบิ่งทีวี บางทีเขาเห็นแม่นั่งอยู่ เขาบ่กล้านั่ง เพราะเขาเป็นหนุ่มแล้ว เขาก็ไปอยู่แต่ในห้องกัน เขาว่าเฮาออกไปอยู่ในห้อง ลูกก็มานั่งห้องนั่งเล่น แต่ว่าเขาเป็นคนดีอยู่ อันนี้ก็เลยตัดสินใจว่า เออ ถ้าว่าบ่ได้บ้านนี่พอดี สาวโคราชไปสมัครเรียน เพราะว่ามันเหงา มันบ่มีงานเฮ็ด เฮาเคยเฮ็ดงานอยู่สวีเดนตั้ง 5 ปี 6 ปีเนาะ เฮาก็เลยหงุดหงิด แล้วบ่มีรายได้ เฮาก็ใช้เงินเก่าเฮาแหน่หยังแหน่ มันก็เลยเริ่มหงุดหงิด ทีนี้ก็เลยให้สามีไปพาไปสมัครเรียนนั่นล่ะ ก็เลยได้เรียน แล้วก็บ่มีรายได้อิหยัง ก็โชคดีที่ว่าไปโรงเรียน เฮายังว่าไป ตอนแรกก็สามีเป็นปี สามีซอยส่งให้เฮาอยู่กินแหน่ ส่งให้ทางบ้านแหน่นิดหน่อย บ่ได้ส่งหลาย เพราะว่าเฮาก็เกรงใจเขา เพราะว่าในนอร์เวย์ค่าครองชีพมันสูง พอดีสาวโคราชไปได้งานก็ไปได้ไปเรียน ก็ได้เงินกู้ยืมจากโรงเรียนแล้วใช้จ่ายทุกมื้อเนี่ย ก็เลยไคแหน่อยู่ นั่นล่ะ เข้ามาทักทายกันเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ เดี๋ยวลูกชายจะมา เดี๋ยวจะทำอาหาร ลูกชายอยากกินผัดกะเพราเผ็ดๆ ว่าซั่น มื้อนั้นอยากกินหมูกระทะ แล้วนางบ่ค่อยสบาย นางเป็นคนกินเก่ง แต่ว่าเฮาสังเกตเบิ่งแล้วนางจะนั่งบีบหัวใจตลอดเวลา ก็เลย นางมักกินเผ็ดคือพ่อ ก็เลยเดี๋ยวนางจะมาล่ะ เดี๋ยวค่อยจั่งใดเข้ามาคุยกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ